วัสดีค่ะ สวัสดีชาววันอังคารทุกคนนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวงความรักของผู้ที่เกิดวันอังคาร ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ความรักเป็นอย่างไรนะคะ จะต้องปรับปรุงแก้ไขหรือระมัดระวังจุดไหนเรามารับฟังกันในคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตามแม่หมอฝากกดติดตามด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดมาได้เลยค่ะครูเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ความรักของชาววันอังคารในเดือนกรกฎาคมนะคะ มีความลังเล มีความโลเลนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน มันจะมีอีกคนเข้ามาสม่ำเสมอ ถ้าคุณโสดอยู่ก็จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน ทำให้เราสับสนไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหนนะคะ เราจะเปรียบเทียบกับคนเก่าอยู่สม่ำเสมอนะคะ ถ้าคุณมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ก็มองว่าจะมีคนเข้ามาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกหวั่นไหว ทำให้คุณเนี่ยอาจจะทำอะไรที่มันผิดพลาดหรือละเลยคนที่ควรจะดูแลใส่ใจไปในช่วงเวลานี้ นะคะ แต่บอกไว้เลยว่าสุดท้ายแล้วคนวันอังคารจะคิดได้ภายหลังว่าคนที่เขารักเรา คนที่เขาพร้อมที่จะดูแลเรา หรือคนที่เขาพร้อมจะอยู่เคียงข้างเราคือใคร ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนโสดหรือไม่โสด มันจะมีคนที่มาก่อน ที่เขาพร้อมจะดูแลและรักคุณ และพร้อมที่จะเคียงข้างคุณ แต่คุณกลับเพิกเฉย แต่คุณกลับไม่ดูแลเขา แต่คุณกลับปล่อยให้เขาเนี่ยรู้สึกเศร้าเสียใจ แล้วคุณมาคิดได้ทีหลังว่าคนที่คุณเนี่ยไปโฟกัสใหม่นะคะ เขาไม่ได้มีความมั่นคงกับตัวคุณเลย เขาก็คุยหลายคนเช่นกัน เขาก็ไม่ได้คิดที่จะมีคุณเป็นตัวจริงเช่นกัน เขาแค่รู้สึกดีกับตัวคุณ แต่สุดท้ายแล้วพอคุณคิดได้นะคะ มันอาจจะสายเกินไป คนที่เขารักคุณ คนที่เขาพร้อมเคียงข้างกับคุณ เขาอาจจะหมดความรู้สึกกับคุณไปแล้ว เขาอาจจะยอมทักทายกับคุณบ้าง เขาอาจจะยอมพูดคุยกับคุณบ้าง แต่สุดท้ายแล้วมันจะไม่เหมือนเดิม พูดง่ายๆถ้าคุณโสดนะคะ คุณก็จะเพิกเฉยคนที่เขารักคุณ จนเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาควรที่จะไปเริ่มต้น หรือมองหาคนอื่นๆเพื่อให้โอกาสตัวเอง แต่ถ้าคุณมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว แล้วคุณนอกใจคนรัก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร เมื่อหันกลับมาคนรักของคุณ เขาก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาจะไม่ได้ทุ่มเทและให้โอกาสคุณเหมือนเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เลือกผิดพลาด หรือทำอะไรผิดพลาด แม่หมอแนะนำไพ่แนะนำแบบนี้ The Fool อย่าทำอะไรที่มันตามใจตัวเองมากนัก เพราะสุดท้ายแล้วมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยได้รับผลนั้นๆ จากที่ได้ความรักดีๆ อาจจะไม่ได้ความรักดีๆ เพราะฉะนั้นอย่าเอาแต่ใจตัวเองจนมากเกินไป จนลืมว่าอะไรคือสิ่งที่มันดีสำหรับตัวเราที่สุด ความรักก็คือความรักนะคะ มันต้องมีหลายๆอย่างหลายองค์ประกอบนะคะ รักอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องดูแลด้วย ดูแลอย่างเดียวแต่ไม่ ไม่สามารถที่จะรักเราได้ หรือพูดดีอย่างเดียวแต่ไม่สามารถที่จะอยู่เคียงข้างเราได้ บางทีเราก็ต้องเลือก เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าอย่าทำอะไรที่มันตามใจตัวเอง หากใครที่ฟังคลิปนี้ก่อนที่จะทำอะไรผิดพลาดไปขอให้แก้ไข ยังแก้ไขทัน เรามาดูดวงเพื่อแก้ไขค่ะ ในเมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยคนที่อยู่ตอนเนี้ยไม่ว่าจะสถานะคนคุย หรือสถานะสามีภรรยาสถานะแฟน เขายังรักเรา อย่าทำให้เขาเสียใจ มันอาจจะมีบางช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกันบ้าง ให้ปรับความเข้าใจกัน แต่ถ้าเรารู้สึกแล้วว่าคนคนนี้ต่อให้เขารักเราแค่ไหนแต่อย่างอื่นมันไม่ใช่เลย มันไม่สามารถที่จะไปกันได้เลย ก็ขอให้ตัดสินใจแล้ว หันหลังแล้ว อย่ากลับมาทำร้ายเขาอีกเลย นะคะ คนเราไม่ผิดนะ เลิกกันไม่ผิด ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ไม่มีความสุขก็คือไม่มีความสุข เพราะมันต้องรวบรวมทุกอย่างอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฐานะช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน ความรักที่มีอยู่ ความสุขที่มีอยู่กันและกัน ทุกอย่างมันต้องรวมกัน มันต้องโอเค นะคะ ถ้ามันไม่โอเคเลิกกันไม่ผิด แต่เลิกแล้วก็ขอให้ซื่อสัตย์กับตัวเอง และซื่อสัตย์ต่อการตัดสินใจของตัวเอง เดินไปข้างหน้าได้เลยนะคะ อ่ะ สู้ๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนนะคะ แม่หมอแนะนำว่าตัดสินใจให้ดีก่อนที่อะไรอะไรมันจะเกิดขึ้น ก่อนที่อะไรอะไรมันจะสายเกินไป เพราะบางอย่างแก้วที่มันแตกแล้วมันไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาเหมือนเดิมได้นะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอลาไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า